อันนี้ก็คือผักเบี้ยนะคะท่านผู้ชม ผักเบี้ยหรือว่าผักแพงพวยค่ะ ผักแพงพวยภูเขานะคะ ในต่างแดนนี่ วันนี้แม่รินก็มาอยู่ในสวนผักนะคะ อากาศดีๆนะวันนี้ แดดออกแต่เช้าเลยค่ะ แต่ว่ากลางวันนี้น่าจะร้อนมากเลยนะ ก็เข้ามาเก็บผัก นี่ค่ะ เอาไปเป็นอาหารมื้อเที่ยงของเราวันนี้นะคะ ได้ตะกร้าใหญ่ๆเลย นี่แล้วก็พอดี เก็บสลัดแล้วก็จะเก็บผักแพงพวยหรือว่าผักเบี้ยนี่ไปลวกจิ้มน้ำพริกด้วยค่ะ นี่ มันก็จะยังไม่ค่อยโตเท่าไหร่เนาะ ลูกต้นนี้เล็กๆอยู่ก็มีค่ะ มันก็จะถอนนะ เพราะมันจะถ้าปล่อยไว้เยอะมันก็จะขึ้นมาเต็มสวนผักเลยค่ะ ทุกคนเห็นไหม ต้นเล็กๆขึ้นมาเยอะมากเลยนะ ช่วงนี้ไม่ได้เข้าป่าไม่ได้ไปเลาะป่านะคะ เพราะว่าอากาศมันร้อน ร้อนมากๆเลย เดินป่าไม่ไหวค่ะ ก็เลยอยู่บ้านเนาะ นี่ อยู่บ้าน ทำงานบ้านทำนั่นทำนี่ไปค่ะ แต่เข้าในเมืองก็โอ้โห ไม่ไหว ออกแดดไม่ไหวค่ะ อยู่ในร่มในบ้านดีกว่า นี่ ก็มาเก็บผักเช้าๆนะคะ ทุกคน อุ้ย ดู แมลง <laughs> สวนผักช่วงนี้ก็หลังจากได้น้ำก็เริ่มงามเริ่มอะไรแล้ว เอ้ย ไม่ ไม่ใช่ได้น้ำสิ โดนแดดด้วยเนาะ หลังจากที่โดนแดด แดดออกนี่ก็ดีเนี่ยค่ะ ผักเจริญเติบโตเนาะ ได้สังเคราะห์แสงได้อะไรบ้างก็รู้สึกว่างามขึ้นค่ะ ดู เดี๋ยวไปดูผักไอ้ เอ่อ ฟักทองของแม่ลินนะคะทุกคน นี่ค่ะ วันนี้เก็บได้เท่านี้นะ เอาเท่านี้แหละกิน พอดีสองคนแม่ลูกนะคะ นี่ไปดูฟักทองของแม่ลินดู โอ้โห ฟักทองที่ หยอดเมล็ดไว้นะคะ ทุกคนดูสิ ขึ้นเต็มเลย งามมาก งาม ถั่วนี่ก็เริ่ม ไต่ขึ้นตามค้างที่ทำไว้แล้วค่ะ ตามเสาตามอะไรเนาะ แต่ว่าต้นผัก ต้นหอมนี่โห ไม่น่าจะ ไม่น่าจะได้ผลดีเท่าไหร่ค่ะ นี่ค่ะทุกคน เจอไอ้นี้อีกละ ผักเบี้ยค่ะ ผักเบี้ย นี่ ซึ่งมันก็จะผักเบี้ยนี่มันก็จะลื่นๆนะคะทุกคน ลื่นๆ เวลาต้มแล้วนะ ลื่นๆ เป็นแบบว่ายางๆนิดนึง แต่สำหรับคนที่ชอบก็จะบอกว่าอร่อยอยู่ ก็มีสรรพคุณทางยาด้วยนะคะ แต่ว่าแม่ลินจำไม่ได้ว่ามีอะไรบ้างเนาะ เคยเข้าไปอ่านแล้วแหละ นี่ นี่นะคะ ก็ได้ผักพอประมาณเลย นี่ ทั้งผักสลัดสีม่วงนี่นะคะ ก็ยังไม่ได้เก็บไปกินเลย สีเขียวนี่ก็ กำลังงามเลย รดน้ำไปเมื่อเช้านี่ค่ะ สลับกัน เกิดขึ้นมาแดดออกมาบ้างเถอะผักจะได้งามๆเนาะ ผักร็อกเก็ตนี่ก็เพิ่งเก็บไปเมื่อวานเอง ยังไม่ได้กินเลยค่ะ ล้างแช่ตู้เย็นไว้เนาะ นี่มาดูแตงกวาหน่อย ติดลูกวันนั้น เป็นอย่างไรบ้าง โอ้ นี่ไง ทำค้างให้ขึ้นก็ไม่ยอมขึ้นนะ ทำค้างให้ไต่อะก็ไม่ยอมขึ้น เนี่ย เดี๋ยวนะ จะให้เขาไต่ขึ้นบนค้างจะได้ไม่ จะได้ขึ้นสูงๆเนี่ย จะได้มีที่ไปไง อ๋อ มันพันกัน เดี๋ยวต้องเอาเชือกมามัดไว้เนาะ หาเชือกมามัดก่อนค่ะทุกคน จะได้ขึ้นไปสูงๆเนี่ยติดลูกแล้วค่ะ ลูกเล็กๆสองลูกดูสิ นี่ออกดอกสวยไหม ดอกสีเหลืองสวยนะ อ๋อ เดี๋ยวเอาไว้ตรงนี้ก่อน เดี๋ยวจะได้หา เชือกมามัด ไม่อยู่ละตอนนี้ โอ้ย นี่นะคะทุกคน มาเก็บผักตอนเช้าๆค่ะ อากาศดีๆ แต่ว่าวันไหนอากาศดีนี่ก็คือเฮลิคอปเตอร์ ก็ทำงานเสียงดัง เสียงดังน่ารำน่ารำคาญอยู่นะบางที แล้วข้างๆนี่เขาก็ต่อเติมบ้านอะไรของเขาก็ไม่รู้ค่ะ เสียงทำงานทั้งวัน ไป เอาผักไปล้างดีกว่าค่ะ ขอบคุณสำหรับการรับชมนะคะทุกคน สวัสดีค่ะ นี่ ผักผักผัก ซุกินี่ติดดอก กำลังไอ้นี่เลยกำลังงาม สวัสดีแล้วแต่ยังไม่ไป เจอผัก <laughs> เก็บเพิ่ม ผักเบี้ยค่ะ ผักเบี้ย แพงพวย แพงพวย แพงพายค่ะ